สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีไอเดียรับประทานอาหารในหนึ่งวันมาฝากนะคะ รับประทานแบบนี้รับรองว่าไม่อ้วนค่ะ แต่ว่าต้องรับประทานพอดีพอดีนะคะ อย่าเยอะ คือทานอาหารให้อิ่มประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ให้อิ่มเกินร้อยค่ะ ลดแป้งและน้ำตาลในมื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นอย่ารับประทานแป้ง ข้าว น้ำตาล คาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็ประเภทเดียวกันนั่นแหละค่ะ เอาให้น้อยลงนะคะ ตอนเย็นๆอาจจะรับประทานอาหารที่เป็นผักสลัดหรือว่าไข่ต้ม ไข่ต้มอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ทำให้อ้วนนะคะ ไข่เจียวพวกนั้นนะก็ไม่ได้ทำให้อ้วนค่ะ คือร่างกายของเราใช้พลังงานน้อยในตอนเย็นนะคะ เราต้องลดอาหารในตอนเย็นๆค่ะ ตอนเย็นๆของเราอาจจะเป็นเนื้อปลานึ่งนะคะ หรือไข่ตุ๋นอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆง่ายๆ แต่ว่าพยายามลดอาหารที่มีไขมันคาร์โบไฮเดรต ส่วนมื้อเช้านะคะ เราจะรับประทานอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่ามื้อเช้าเป็นมื้อที่จะต้องเอ่ออยู่ตลอดทั้งวันนะคะ ร่างกายต้องการอาหารเพื่อที่จะนำไปใช้เป็นพลังงานนะคะ เราใช้สมองเราใช้พลังงานแรงงานในการทำงานค่ะ เพราะฉะนั้นตอนเช้ารับประทานได้ทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ รวมทั้งขนมเค้กนะคะ หรือขนมหวานที่เราชอบ เอามารวมไว้ในมื้อเช้าเลยนะคะ เพราะว่ามันจะนำไปใช้งานค่ะ ร่างกายเราก็จะเผาผลาญผลไม้นะคะ รสหวานๆ เช่นมะม่วงสุก นี่ก็เหมือนกันนะคะ รับประทานตอนเช้าจะดีกว่านะคะ ในตอน ในตอนเย็นร่างกายเราไม่ได้ต้องการอะไรที่มันหวานๆนะคะ ถึงเราจะอยาก อยากทานนะคะ มัน มันอร่อย แต่ว่าในหลักการนะคะ ของการ ควบคุมดูแลสุขภาพนะคะ ควบคุมน้ำตาล ควบคุมโรคต่างๆที่จะเกิดมานะคะ หมอเพื่อสุขภาพนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ตัวดิฉันเองก็ไปเป็นแฟนคลับทุกรายการนั่นแหละค่ะ ก็ได้นำเอาความรู้มาเผยแผ่นะคะ เพียงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ในการรับประทานอาหารให้เราสุขภาพดีนะคะ อาหารเช้าส่วนมากเนี่ย ตัวดิฉันเองก็จะรับประทานเป็นพวกคราโนล่านะคะ คือเมล็ดธัญพืชต่างๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็เมล็ดจงเมล็ดเจียก็ใส่นมลงไปใส่โยเกิร์ตนะคะ พวกนี้ก็จะรับประทานได้นะคะ ก็อิ่มด้วยนะคะ top up ด้วยผลไม้ที่เราชอบนะคะ ตอนเช้า ก็บางวันก็ไม่แน่นอนค่ะ แล้วแต่ชอบ แต่ว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ที่สำคัญเราอย่าทานให้มันอร่อยมากจนเกินเกินร้อยนะคะเพื่อนๆก็คืออุ้ยรับประทานเท่าไหร่มันก็อร่อยก็ต้องถ้วยหนึ่งก็สองถ้วยเนี่ยมันมันเยอะไปก็ไม่ดีนะคะเขาให้รับประทานแค่ อิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอค่ะคุณหมอสุขภาพบอกมานะคะ แล้วก็ มื้อ มื้อเที่ยงนะคะ ก็จะลดลงมาหน่อยนะคะ มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงก็เป็นมื้อที่ยังต้องการอาหารอยู่นะคะ อาจจะรับประทานแบบนี้ก็ได้นะคะใครไม่สะดวกใครไปทำงานก็รับประทานอาหารจานเดียวได้ค่ะ นั่นแหละที่สำคัญคืออย่าอิ่มมากอิ่มแปดสิบ พอค่ะ เอ่อนี่ก็คือ เป็นโปรตีนนะคะก็ ปิ้ง ปิ้งตับตับปิ้งนะคะแล้วก็ผัก นึ่งเนี่ยมันก็เป็นอาหารเที่ยงได้ดีนะคะ เป็นอาหารเย็นก็ได้ค่ะถ้าเรามีเนื้อปลานะคะก็รับประทานกับเนื้อปลานะคะส่วนข้าวน่ะก็ต้องลดลงนะคะ คือตอนเช้าตอนเที่ยงนี่เรารับประทานข้าวได้นะคะ เพราะว่าร่างกายเราเผาผลาญได้อยู่ เราทำงานนะคะ เพราะฉะนั้น รับประทานได้ค่ะแต่ อย่างที่บอกนั่นแหละอย่าเยอะเกินนะคะ ค่ะเมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะคะเราต้องรู้จักดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆคือการออกกำลังกายนี่ก็คือสิ่งจำเป็นนะคะ ออกออกกำลังกายบ้างวันละ เล็กวันละน้อยนะคะวันละครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะสดชื่นนะคะที่สำคัญก็หน้าตาก็จะอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ นะคะ
Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat.
ค่ะและนี่ก็คือมื้อบ่ายของเรานะคะก็ ประมาณ สามสี่ โมงเย็นนะคะ เป็นอาหารระหว่างมื้อนะคะคั่นเวลาระหว่างมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะไม่ให้เราหิว ไม่ให้เราหิวมากเราต้องมีอะไร รับประทานคั่นเวลานะคะเพราะว่าตอนเย็นเราจะไม่รับประทานอาหารเยอะ เราจะงดแป้งนะคะ งดแป้ง นะคะใครที่งดแป้งมื้อเย็นไม่ได้นะคะก็ให้รับประทานสักเล็กน้อยนะคะ การที่เรารับประทานอาหารระหว่างมื้อนะคะจะทำให้เราไม่หิวมากนะคะในตอนเย็นเราก็จะรับประทานอาหารน้อยลงค่ะ ใครที่อดทานข้าวไม่ได้ในตอนเย็นก็ให้รับประทานสักหนึ่งทัพพีก็ได้นะคะ หรือจะเป็นไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มสองฟอง ปลานึ่ง ไข่ตุ๋นอะไรพวกนี้นะคะ สลัดหรือผักนึ่งก็ได้ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการรับประทานอาหาร แล้วน้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นนะคะเพื่อนๆ ก็ดิฉันไม่ใช่หมอแต่ว่าก็เป็น เอฟ ซี หมอ เพื่อสุขภาพหลายๆท่านด้วยกันค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
It's been.